สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อแท็กติกยอดฮิตใน eFootball กันนะคะ ก็คือ Long Ball Counter หรือ แอล บี ซี ค่ะ
ครับผม
หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันก็แค่สาดบอลยาวๆไปข้างหน้าง่าย ๆ หรือเปล่า แต่จริง ๆ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันบอกว่าเอ่อปรัชญาเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปรัชญาที่เขาเรียกว่าเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งเนี่ย เกมรับจะแน่นมาก
ค่ะ
คือใช้ low block วินัยต้องสูงมากๆ ผู้เล่นส่วนใหญ่จะถอยมาออกใกล้ๆเขตโทษตัวเองเลย
อ๋อ คือลงไปรับลึกมากๆเลย
ใช่ครับทำให้คู่ต่อสู้เจาะตรงกลางได้ยากมาก
แล้วคมอีกด้านล่ะคะ
คมอีกด้านก็คือเกมรุกนี่แหละครับ ที่ต้องอาศัยจังหวะฉาบฉวย ความแม่นยำแบบว่าเสี้ยววินาทีเลยในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก
อืม พลาดไม่ได้เลย
ครับผม พลาดแล้วอาจจะเสียกระบวนไปเลย
น่าสนใจค่ะ งั้นการเจาะลึกของเราวันนี้ เรามาแกะกล่องปรัชญานี้กันดีกว่าค่ะ ดูว่าอะไรทำให้มัน work จุดแข็ง จุดอ่อนคืออะไร ต้องมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับ
งั้นเริ่มที่เกมรับก่อนเลย ที่บอกว่าหัวใจคือ low block พอเสียบอลทีมก็คือจะไม่ press สูง
ไม่เลยครับ ไม่ press สูงเลย จะรีบถอยกลับมาตั้งโซนในแดนตัวเองให้เร็วที่สุด
แนวรับหรือ defensive line ก็จะยืนต่ำมาก
ต่ำที่สุดเลยครับ ถ้าเทียบกับสไตล์อื่น ๆ นี่คือต่ำสุดแล้ว สร้างกำแพงหน้าเขตโทษเลย
ๆ แบบนี้ก็คือเป็นยาขมสำหรับพวกทีมที่ชอบเล่นต่อบอลสั้นๆ ทะลุช่องอย่าง Quick Counter เลยสิคะ
ถูกต้องครับ พวก Quick Counter จะเจอความหนาแน่นตรงนี้แล้วจะเจาะลำบากมาก
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญล่ะคะ ตอนที่แย่งบอลได้
อ่า ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือพอแย่งบอลกลับมาได้ปุ๊บเนี่ย ผู้เล่นแนวรุกข้างหน้า
ค่ะ
จะพุ่งขึ้นหน้าไปพร้อม ๆ กันเลย แบบว่าเป็นกลุ่มเลยทันที
โอ้โห เร็วมาก
เร็วมากครับ อาศัยบอลยาวจากแนวหลัง ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือกองหลังตัวรับ วางตูมเดียว
ไปพื้นที่ว่างที่เปิดอยู่
ใช่ครับ พื้นที่ว่างที่มันเกิดขึ้นตอนที่คู่ต่อสู้ดันขึ้นมาแล้วเสียบอลนั่นแหละ มันเป็นการโจมตีที่เร็วและอันตรายมาก
ฟังดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ที่บอกว่าเป็นดาบสองคมความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนคะ
ๆ ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะ คือถ้าบอลยาวลูกแรกที่วางไปเนี่ย มันไม่แม่นพอ หรือว่าคู่ต่อสู้เขาดักทางได้อ่านเกมขาด
ค่ะ
ผู้เล่นแนวรุกที่วิ่ง sprint หน้าตั้งขึ้นไปแล้วเนี่ย อาจจะแบบว่าถูกตัดขาดจากเกมไปเลย
อ๋อ คือโดดเดี่ยวอยู่ข้างหน้า
โดดเดี่ยวเลยครับ เพราะกองกลางกับกองหลังยังอยู่ลึกมากในแดนตัวเองไงครับ
ระยะห่างระหว่างแผงมันเลยเยอะ
ใช่ครับ เยอะมากๆ ซึ่งมันเป็นผลโดยตรงจากไอ้การตั้งรับลึกหรือ low block นั่นแหละ มันทำให้พอสวนกลับครั้งแรกไม่สำเร็จเนี่ย การจะมาเซตเกม ต่อบอลสร้างครองบอลหาช่อง มันจะทำได้ยากมาก
เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นประสิทธิภาพสูงสุดในการเปลี่ยนจังหวะ แต่ก็แลกกับความเสี่ยงถ้าจังหวะแรกมันไม่เป็นใจ แล้วการทำงานร่วมกันของผู้เล่นแนวรุกล่ะคะ ที่บอกว่าไม่ใช่แค่สาสาดไป มันมีระบบยังไงคะ
ตรงนี้แหละครับที่ซับซ้อนและน่าสนใจ มันไม่ใช่การสาดบอลมั่วๆจริง ๆ นะ คือมันเป็นการเคลื่อนที่แบบมีระบบ อย่างเช่น กองหน้าตัวเป้าที่เป็นสไตล์ goal poacher
ค่ะ
พวกจบสกอร์คม
ใช่ครับ พวกนี้จะมีสัญชาตญาณวิ่งหาช่องอยู่แล้ว แล้วก็จะวิ่งกดดันกองหลังคู่แข่งด้วย
ๆ การวิ่งของเขานี่คือไม่ใช่แค่หาช่องให้ตัวเอง แต่ช่วยเพื่อนด้วย
ถูกต้องครับ คือการวิ่งของ Goal Poacher เนี่ย มันจะดึงตัวประกบ ดึงกองหลังคู่แข่งให้เสียตำแหน่งด้วย
อ๋อ ทำให้เกิดช่องว่างตรงกลาง
ใช่ครับ เกิดช่องว่างระหว่างแผงหลังกับแผงกลางของคู่ต่อสู้ขึ้นมา
แล้วใครจะใช้ประโยชน์จากช่องนั้นคะ
ทีนี้ก็มาถึงบทบาทของผู้เล่นคนอื่น อย่างกองกลางตัวรุกที่มี play style แบบ hole player
พวกชอบสอดจากแถวสอง
แม่นแล้วครับ พวก hole player เนี่ย ธรรมชาติเขาคือจะมองหาพื้นที่ว่างแล้ววิ่งสอดขึ้นไปอยู่แล้ว พอ goal poacher ดึงตัวประกบสร้างช่องให้ เขาเห็นปุ๊บเขาก็ใช้ประโยชน์จากช่องนั้นทันที
คือพุ่งเข้าไปในเขตโทษเลย
ใช่ครับทำให้มีตัวเข้าทำเพิ่มขึ้นในเขตโทษ กลายเป็นมิติการโจมตีที่ซ้อนกันอยู่
แล้วพวกปีกมีส่วนช่วยยังไงคะ
ปีกอย่างพวก prolific winger เนี่ย ก็จะยืนตำแหน่งค่อนข้างกว้าง ริมเส้นเลย
ค่ะ หน้าที่หลักๆก็คือดึงฟูลแบ็กของคู่ต่อสู้ออกไป ให้พื้นที่ตรงกลางมันเปิดกว้างมากขึ้น อีกสำหรับ hole player ที่จะสอดหรือ goal poacher ที่จะขยับหาช่อง มันเป็นการโจมตีพื้นที่ว่างอย่างเป็นระบบจริง ๆ ครับ
ฟังดูละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่ศาสตร์จริง ๆ ด้วย แล้วพวกการปรับแท็กติกย่อยๆล่ะคะ มีผลมากน้อยแค่ไหน
มีผลมากครับ อย่างเช่นการใช้ฟูลแบ็กแบบไม่สมมาตร หรือ asymmetrical fullbacks
คือยังไงคะ
ก็คืออาจจะใช้ฟูลแบ็กคนหนึ่งเป็น defensive fullback เลย เน้นรับเต็มตัว
ค่ะ
ส่วนอีกคนอาจจะเป็น offensive fullback ที่ชอบเติมเกมรุก แต่เราก็อาจจะใส่คำสั่งเฉพาะตัวอย่าง defensive ให้เขาหน่อย
อ๋อ เพื่อให้เขาไม่เติมสูงเกินไป
ใช่ครับ เพื่อให้เขายังช่วยรักษาสมดุลเกมรับอยู่ ไม่เปิดพื้นที่หลังบ้านโล่งเกินไปเวลาสวนกลับพลาด
เป็นการ balance ทีม
ครับผม หรือแม้แต่การเลือกผู้จัดการทีมก็มีผลนะ
อย่างไรคะ
การเลือกโค้ชที่มีค่าความถนัด long ball counter สูงๆ เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมของนักเตะทั้งทีมเวลาเล่นแผนนี้
เหมือนช่วย boost พลังให้นักเตะเข้าใจแท็กติกมากขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ การเคลื่อนที่การยืนตำแหน่งมันจะสอดคล้องกับแท็กติก แอล บี ซี มากขึ้น
สรุปแล้วนะคะ Long Ball Counter เนี่ย ก็ไม่ใช่แท็กติกง่ายๆ แค่สาดบอลยาวอย่างที่เข้าใจกัน แต่จริงๆ แล้วมันคือระบบที่เอ่อต้องมีวินัยในเกมรับสูงมากๆ
ใช่ครับ ต้องอดทนรอจังหวะด้วย
ต้องอดทนรอจังหวะที่ใช่ แล้วก็ต้องเฉียบคมมากๆ ตอนสวนกลับตอนจบสกอร์
ถูกต้องครับ การจะเล่นให้ดีได้จริง ๆ ต้องเข้าใจสมดุลของมัน คือเกมรับแน่นมาก แลกกับเกมรุกที่อาจจะเสี่ยงโดดเดี่ยวถ้าพลาด
ค่ะ แล้วก็ต้องเลือกผู้เล่นให้เหมาะกับบทบาทด้วยอย่างที่บอก Goal Poacher คู่กับ Hole Player
ใช่ครับ การผสมผสาน play style สำคัญมาก รวมถึงการปรับแท็กติกรายบุคคลอย่างละเอียดด้วย
เอาละค่ะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าไง สรุปคือ แอล บี ซี เป็นสไตล์ที่ทรงพลังมาก เพราะมันยอมเสียพื้นที่แดนกลางไปเลย เพื่อให้เกมรับแน่นสุดๆ แล้วก็ใช้จังหวะเปลี่ยนเกมที่เร็วมากๆ โจมตีพื้นที่ว่างของคู่แข่ง
ครับ แต่ความสำเร็จมันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผน ความเข้าใจในรายละเอียดจริง ๆ ไม่ใช่แค่กดส่งยาวไปเรื่อย
ค่ะ แล้วก็การตัดสินใจในจังหวะสำคัญด้วย
ๆ และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อดูนะครับ
ค่ะ
คือพอเรารู้ทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของ Long Ball Counter แล้วเนี่ย เราจะเอาความเข้าใจนี้ไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง ไม่ว่าจะเพื่อรับมือกับ แอล บี ซี เวลาเจอคู่แข่งใช้ หรือว่าจะเอาหลักการของมันไปประยุกต์ใช้ เพื่อสร้างความได้เปรียบในเกมของเราเองได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึก แอล บี ซี ของเราวันนี้ก็คงประมาณนี้นะคะ
ครับผม